สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอสู่รายการ จี ดี เอ Test Game Review ครับอยู่ไม่ได้มาเล่นแล้วครับสอนวิธีการลง Steam และสมัครด้วยนะครับ เข้าเข้าอินเทอร์เน็ตครับ นี่ไอตัวนี้ผมก็สามารถอัดได้เกินสิบนาทีแล้วยูฮูดีใจครับ ก็ เขาก็พิมพ์ว่า Steam เพื่อนผมมัน ไม่เป็นนะครับเริ่มมาทำ อ่ะเข้ายินดีต้อนรับสู่ Steam กดติดตั้งเฮ้ยเขียนอะไรโอ้เขียนได้บทด้วยติดตั้ง Steam ดีกราส กด เซตไป อ่ะต่อ ปึ๊บ เสร็จแล้ว กดมันขึ้นมาครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับ ก็จะอย่างนี้ครับกดนี่มานี่กดนี่ไป อังกฤษหรือไทยเรื่องเองครับกดเซต เซตไปครับ เซตเสร็จมันก็เป็นอย่างนี้ แต่ก็ของคุณยังไม่เซตมันก็มันก็เป็นอย่างนี้เซตเสร็จมันก็จะ finish กด finish มาครับ เข้าไปที่ Steam ครับ เออออกจากระบบ จะสอนสมัครได้ง่ายนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งครับไม่ได้คอมไม่ได้แรง โอ้ยมันไม่ขึ้นมาอ๋อกด เนี่ยมันก็จะเอาเหี้ย มันก็จะมีขึ้นอะไรเป็นแถบยาวอ่ะ มันก็สร้างบัญชีอ่ะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็สร้างบัญชีใหม่เอาตัวไป อ่ะชื่อบัญชีเอาอะไรก็ได้เอาจะเอาอ่ะ อ่ะหกอ่ะอย่างนี้ได้อ่ะหน้าปันก็ พอคุณมาใส่สำรองปุ๊บ นี่ครับ ใช้มีกี่ขีดมันก็ได้ครับอ่ะกดเข้าไปครับ สักครู่หนึ่งเลย หนึ่งครับมันอะไรไม่ค่อยแรงครับ เขาก็ก็คือเป็นชื่อที่มันจะอยู่ในเกมทุกเกมอ่ะแล้วมันจะอยู่มันเป็นชื่อสามารถเปลี่ยนชื่อได้เอาอะไรก็ได้อ่ะเอา ใส่เป็นอย่างนี้ครับ เอาชื่ออะไรก็ได้ครับ คุณแต่งขึ้นมา ก็ พิมพ์อีกครั้งหนึ่งครับกดต่อไป นี่ได้ก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ที่มันเลยใส่มุ้งหมดเลยครับ มันมีคำถามเลยแล้วก็บอกซ้ำทีครับ เป็นไง คอมผมวินโดว์แปด ตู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 นี่ครับก็ได้เงียบกดต่อไปเซ็กซินครับ มันก็ทำการเปิดหน้า Steam ของคุณขึ้นมาครับนี่ เอออันนี้คือเกม ถ้าเกิดคุณคุณมีเกมแล้วคุณอยากเอามา Steam ใหม่คุณก็จะมีเกม เหมือนเดิมที่คุณติดตั้งไว้นานแล้วนะอันนี้ไม่เกี่ยว เนี่ย ก็ สอนแค่นั้นแหละ แล้วคุณอยากเปลี่ยนนี่คุณก็กดเปลี่ยนบัญชีออกจากระบบอะ โอ้ใช้ของเดิมก่อนครับ นี่เอาให้ดูเลยเออ คนตรงนี้จำไว้นะปึ๊บล็อกอินไป สักครู่นึงครับเขาล็อกอินใหม่ครับเขาล็อกอินใหม่อย่างเงี้ย ปึ๊บมันก็มันจะเชื่อมต่อบัญชีของชนะบัตรนะอ่ะที่ชื่อของผมนะครับ นึกว่าเปลี่ยนชื่ออย่างนี้ได้นะครับ Channel เติมไว้อ่ะทีวีปึ๊บ ก็ได้ครับทีวี เนี่ย เขาเล่นก็ ติดตั้งเอาเองครับ สำหรับวันนี้ เอ่อ บาย